สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกคนมาที่ วัดประชุมราษฎร์นะครับ วัดประชุมราษฎร์นี้ อยู่ที่ถนนลำลูกกาคลอง6นะครับ อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ เป็นวัดที่มีพุทธรูปองค์ใหญ่สีทอง หลวงพ่อใหญ่พระพุทธมงคลนิมิตนะครับ ที่โดดเด่นเห็นแต่ไกลมองจากถนนลำลูกกาเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับ เราก็ได้ขับรถมา เพื่อมาหาทำบุญสักการะ ตามวัดวาครับ นี่ครับ
ท่องเที่ยวสายบุญ
มาจอดทำบุญ เพื่อนำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปสักการะ พระพุทธรูปนะครับ เราก็ได้พาแม่ขึ้นมาเพื่อทำการสักการะบูชาพระพุทธรูปด้านบนนะครับนี่ครับคุณแม่กำลังปิดทองไหว้พระ นี่ครับมีเกจิอาจารย์ดังทุก รูปเลยนะครับมีทั้งหลวงปู่ทวด หลวงพ่อโสธร หมดเลยครับครบเลยครับ นี่ครับบริเวณด้านบนนี่โถงกว้างขวางเลยนะครับ
แต่ไม่มีหลวงปู่ทวด
นี่ครับ หลวงพ่อใหญ่ครับ หน้าตักกว้าง14เมตร สูง29เมตรครับฐานดอกบัวประดับด้วยกระเบื้องโมเสสนะครับ
อย่าง
สร้างขึ้น เนื่องในโอกาสฉลอง ครองราชสมบัติครบ50 ปีของร.9นะครับ
พระช่วย
นี่นะครับด้านบนจะมีบันไดขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับ ถ้าเราขึ้นไปด้านบนนี่เราจะมองเห็นวิวรอบวัดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปครับเดี๋ยวดูรอบข้างล่างนี้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเราขึ้นมากันแล้วครับนี่ครับบริเวณรอบวัด วัดนี่ภายในวัดนี้ พื้นที่นี่กว้างขวางพอสมควรเลยครับ มีที่ทำบุญหลายจุดมากเลยนะครับ ทั้งไหว้ขอพรเทพทันใจถวายสังฆทานให้อาหารงัวควายต่อชีวิตโคกระบือ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดอาทิเช่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ทำบุญลงศพ บูชา พญานาคหลวงปู่ศรีสุโธบูชาพระราหู เยอะแยะไปหมดเลยครับ ท่านใดว่างก็แวะเวียนมาได้นะครับไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ นี่ครับจุดนี้ก็เป็นเซียมซียักษ์ครับ เราก็หลับตาครับหลับตาแล้วก็หยิบได้เบอร์ไหนแต่คำทำนายจะอยู่ในปลายเซียมซีเลยครับ วันนี้เราเสี่ยงได้เบอร์27ครับ ถือว่าดีครับ คำเซียมซีทำนายว่าโอเคอยู่นะครับใช้ได้เลยครับ นี่ครับหลับตาปีเลยครับ ก็ได้มาเบอร์27ดวงดีเลยครับ ได้เบอร์เดียวกับผมเลยครับ27เหมือนกันเลยครับ ครับจุดนี้ก็ มาจุดที่ถ่ายชีวิตโคกระบือครับ ในวัดแต่ว่ารู้สึกว่าจะให้ อาหาร โคกระบือด้วยนะครับ นี่ครับน้องโคกับกระบือครับ มอง นี่เขาไถ่ชีวิตมาครับแล้วก็เราก็จะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ครับ เขาจะมีตู้ให้หยอด แล้วเราก็หยิบ อาหารไปให้ โคกับกระบือครับ นี่ครับแม่กำลังอธิษฐานคำขอพรนี่ครับ มีหญ้า มีข้าวโพด มีอยู่2อย่างนะครับแล้ว พี่เขาจะใส่ตะกร้าไว้ให้ นี่ครับตะกร้า นี่ข้าวโพดหญ้าแห้งหญ้าครับหญ้าสดๆเลยครับ นี่ตู้บริจาคครับแล้วแต่เราครับนี่ครับ น้องโค สายตาที่ รู้สึกว่าจะ อ่อนโยนเหลือเกินนะครับ จับได้ครับลูบได้คำได้ครับ เขาสวยงามครับ นี่ครับ แต่เขาคงไม่อยากอยู่หรอกครับในที่แคบๆเขาคงอยากใช้ชีวิตกว้างแบบพวกเราเนี่ยแหละครับ แต่ทำไงได้ครับ ชีวิต เลือกเกิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันครับ รู้สึกกระบือนี่จะเยอะกว่า งัวนะครับงัวนี่เท่าที่ผมเห็นนี่รู้สึกจะเห็นอยู่ตัวเลยครับเจ้าตัวขาวนั่นนะครับ ควายนี่ท่าทางจะเยอะนี่ครับให้หญ้าแห้งให้หญ้าสดนี่แหละครับ นี่ไม่กล้าให้ครับกลัวแต่อยู่ในนั้นเขาจะออกมาได้ไงเขาออกได้เขาออกไปนานแล้วล่ะครับเขาคงไม่มาอยู่ให้ป้อนอาหารให้อย่างนี้แหละครับ นี่ครับ รู้สึกพอจะป้อนให้เขาเขา น่าจะหิวนะครับ ป้อนไปแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด ครับสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับฟัง รับชมคลิปนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ